สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พามาเบิ่งบักแตง นี่ค่ะ สี่หน่วยค่ะพี่น้อง พู้น สอง สาม สี่หน่วย บักแตงปลูกพอได้กินค่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่ปลูกอันน้อยๆ ตอนนั้นน่ะ หาค้างมาสักละค่ะ ค้างไม้ไผ่ค่ะเพื่อนๆ พู้น นี่ค่ะ ขึ้นค้างแล้วค่ะเพื่อนๆ ขึ้นค้างแล้ว ค้างไม้ไผ่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ค้างบักแตง เอาไม้ไผ่มาทำค้างมันค่ะ นี่ค่ะ งามๆ ค่ะ ต้นงาม เขียวค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยดกค่ะเพื่อนๆ บ่ค่อยดกปานใด พอได้กิน พอปลูกไว้ได้กิน นี่ อันนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ อันนี้แก่แล้วค่ะเพื่อน บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดค่ะ ปลูกพอได้กิน นี่ลูกน้อยๆ ก็มีค่ะ ลูกน้อยๆ นี่ค่ะ แตงกวาของเราค่ะพี่น้อง ซองเดียวค่ะพี่น้อง ปลูกพอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเขา แตงกวาค่ะ ร่อง แค่เนี้ย ซองเดียวค่ะพี่น้อง ซองเดียวค่ะ อันนี้ลูกบ่สมบูรณ์ปานใดเนี่ยค่ะ อันนี้บ่สมบูรณ์ กินได้ค่ะ บักแตงปลอดสาร นี่ค่ะ บักแตงปลอดสารค่ะพี่น้อง พาเพื่อนๆ มาเบิ่งบักแตงค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบักบวบค่ะ พาไปเบิ่งบักบวบ บักบวบกำลังขึ้นค้างคือกันค่ะ บักบวบกำลังหาค้าง บักบวบเฮา นี่คือบักแตง เครือบักแตงบ่ขึ้นค้างบ่ เครือบักแตงออกมาข้างนอกค่ะ หน่วยสองหน่วยสามหน่วย นี่อีกลูกหนึ่ง นี่บักแตงลูกหนึ่งค่ะเพื่อนๆ บักแตงลูกหนึ่ง นี่ลูกหนึ่ง นี่บักบวบค่ะ เครือบักบวบหอม บวบหอมค่ะเพื่อนๆ บวบหอม นี่กำลังขึ้นค้าง นี่ทำค้างให้เขา นี่ค้างบวบค่ะ นี่ เอาเฮ็ดค้างบวบ <laughs> เฮ็ดง่ายๆ ค่ะเพื่อนๆ บวบหอมค่ะ ยอดกำลังงาม บวบหอม ปลูกบวบหอม บวบหอมไปกิน นี่ต้นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบค่ะ อันตะไคร้ ตะไคร้ ตะไคร้เป็นกอๆ ปลูกขอบสระค่ะ ผักชี ผักชีกำลังงามค่ะ ผักชีกำลังงาม นี่ถั่วพุ่มค่ะเพื่อนๆ นี่ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มหรือถั่วข้างนะไม่รู้ คิดว่าถั่วพุ่ม ตอนซื้อมาก็จำบ่ได้ละ ตอนปลูกก็จำบ่ได้ ซื้อมานั่น ตอนซื้อมามันโดนแล้วเนาะ ตอนซื้อมามันนานแล้ว เดี๋ยวเอามาปลูกก็เลยจำบ่ได้ว่ามันถั่วพุ่มหรือถั่วข้าง นี่ค่ะ ถ้าข้างก็ขึ้นนี่แหละค่ะ ข้างก็ขึ้นก็บักบวบไปแล้วค่ะ นี่ งามงามค่ะ บักถั่ว บักถั่ว ปลูกบักถั่วไว้กิน หญ้าก็หลาย ถอนหญ้ากัน หญ้าก็หลายค่ะ หญ้า ต้นบักบวบ เอ้ย ต้นบักถั่ว มันต้นบักบวบ นี่ค่ะ ถั่ว ถั่วงามงาม ข้างบักบวบของเรา ถั่วจะขึ้นข้างก็ขึ้นนำกันนี่แหละค่ะ ถั่ว เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดบ้านๆ เป็นเฮ็ดอันข้างบ้านๆ ค่ะ เอากิ่งไม้มาซักๆๆ เอาข้างง่ายๆ นี่ กำลังหาข้างแล้ว บวบนี่ค่ะ ขึ้นมาละ ขึ้น บักบวบ บวบหอม เดี๋ยวจักหน่อยก็สิมีหน่วยละ นี่ค่ะ ยอดใหญ่อยู่ค่ะนี่ นี่ยอดบักใหญ่หนึ่งค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะ นี่ยอดใหญ่ อุ้ย ไม้เกาะผม นี่ค่ะ กำลังออกดอกว่ะ กำลังออกจันทร์ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะ ที่มารับชม เจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ